ใน1วันถ้าเกิดว่าไม้ไม่ได้ไปไหนเทรดอยู่ที่บ้านทำอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ไม้จะพาไปดูกันนะคะ โอเค หลังจากที่ไม้ตื่นทำกิจวัตรประจำวันเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้ามาวางแผนเทรดทองนะคะ ในช่วงเช้าให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ในกลุ่ม community ของไมค์ก่อนนะคะ คือกลุ่มของ Mindas อันนี้ทุกคนสามารถเข้าได้เลยนะคะ ไม่มีเงื่อนไขในการเข้า และหลังจากนั้นนะคะไมค์ก็จะมา backtest เพราะว่าสัปดาห์นี้หรือว่าวันนี้ตั้งใจว่าอยากจะ backtest จริงจังสักทีหลังจากที่กราฟอะค่ะค่อนข้างมีความผันผวนเนี่ยก็ไม่ได้มีการ backtest แบบจริงจัง เลยคิดว่าเราควรจะวางแผนใหม่ แล้วก็ปรับในการเข้าออเดอร์ให้แม่นคมได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ต้อง backtest สักทีหนึ่งนะคะหน้าอาจจะดูเครียดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่ backtest นะคะก็อาจจะมีจุดที่สงสัยหรือว่าจุดที่เอ๊ะหน้าไมค์ก็จะจริงจังประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่า backtest หรือว่าดูระบบของตัวเองนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ช่วงเวลาบ่ายโมงนะคะ ก็จะเป็นเวลาที่ไมค์ใช้ในการเข้าออเดอร์ มีไม้ที่ pending ไว้ก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็เหมือนเขาอะจะมาเข้าใกล้โซนที่ไม้ตีไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ไม้เปิดกราฟขึ้นมา ก็เลยมีการเข้าไปก่อนหนึ่งไม้และกราฟก็ลากลงมาที่โซนจริงๆ เกี่ยวไม้ pending order ไปเรียบร้อย รอสักพักเลยนะคะ กว่าที่กราฟนะคะ จะมีการกลับตัวขึ้นมาจากโซนแนวรับนะคะ ที่มามีการวางแผนไว้ และคาดการณ์ว่าเขาน่าจะขึ้นไปทำ TP ด้านบน แต่ดูทรงแล้วนะคะ ทั้งวันวันนี้ตั้งแต่เช้า กราฟมีแรง sell ค่อนข้างเยอะ และโครงสร้างของกราฟนะคะ ค่อนข้างที่จะบ่งบอกว่าแรง sell ค่ะเขาชนะ ในช่วงที่ยังมี volume ในช่วงบ่าย2ถึงบ่าย3นะคะไมค์ก็ยังรอให้เขาขึ้นไปอยู่นะคะ แต่ก็มีการปิดไม้ไปบางส่วนแล้ว เพราะคิดว่าถ้าถือไปเราอาจจะไม่ได้เปรียบตลาดสักเท่าไหร่ ก็เลยมีการแบ่งปิดไปนะคะ แล้วก็เหลือไว้แค่บางส่วนนะคะ เพื่อแบบจะรอให้ไปถึง TP แต่ดูทรงแล้วกราฟอะค่ะ ค่อนข้างที่จะมาได้สักประมาณ 800ถึง1,000 จุดแล้ว ซึ่งถ้าเปิดเป็นในตลาดบ่ายนะคะ มาก็คิดว่าโอเคเลยปิดออเดอร์ไป หลังจากที่ปิดออเดอร์เรียบร้อยก็จะมานั่งเขียนนะคะ แล้วก็ backtest ฟังพอดแคสต์นะคะ แล้วก็สรุปพอดแคสต์หรือว่ามีการเขียน journal ของตัวเองนะคะ เพื่อสรุปว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรเป็นยังไง แล้วข้อคิดที่ได้จากพอดแคสต์คืออะไรนะคะ การอ่านหนังสือของมานะคะ ก็จะอ่านทั่วไปเลยนะคะ เป็นหนังสือ mindset หรือว่าหนังสือเกี่ยวกับการเทรด ซึ่งเล่มนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปหามาอ่านดูนะคะ เล่มนี้เล่มแดงสำหรับ trader มือใหม่หรือว่าใครที่เทรดมาสักพักนะคะ อยากปรับระบบแนะนำเลย
แล้วช่วงเย็นไมค์ก็แวบออกไปข้างนอกหาอะไรกินแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นก็กลับมาไลฟ์ในตลาดอเมริกานะคะไมค์จะไลฟ์2ช่องทางนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยในสีแดงและสีฟ้านะคะ และ vlog นี้ก็จบด้วยการนอนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเทรดนะคะ